ก็มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าอาซ้อไปลงแรงกับลูกแคนมา แล้วตาที่แล้วอาซ้อได้ที่หนึ่งแล้วก็ไปเจอน้องเข้ามา น้องเขาขอเข้าตีมารัวๆเลย โดยที่คำถามแรกก็คือใช่ตัวจริงไหมนะคะ เราก็เลยบอกให้เขากดดูสังเขปนะคะ พอเขารู้ว่าเราเป็นตัวจริงอาซ้อก็เลยถามเขานะคะว่าลบเยอะไหม เขาบอกว่าเขาลบสิบห้าเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราให้เล่นด้วยตาหนึ่งเป็นการชดเชย ไปดูกันเลยดีกว่า เปิดตาแรกเข้ามานะคะซอก็เลยเรียกน้องเขามาดีดกีตาร์นะคะ ก็กลัวว่าน้องก็จะไม่มีไอวอลเล่นเนาะ ความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องก็ดูเปิดล่านะคะ เปิดล่าทั้งที่อยู่คนเดียวไม่ได้เดินกับตี้ด้วยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ เขาเปิดล่านะคะ ตลอดทั้งเกมแล้วเขายิงได้ด้วยนะ โดยที่เขาไม่ได้วิ่งกับตี้ซอด้วยซ้ำแล้วเราก็เป็นห่วงเราก็เลยจะวิ่งมาดูก็มีตัวอีกตัวหนึ่งดักรอน้องเขาจริง ๆ ด้วย ถึงแม้ว่าน้องเขาจะไม่ได้วิ่งกับทางตี้เรานะคะ แต่น้องเขาก็ยังมีคิวอยู่ได้รัวๆนะคะ แล้วตอนนี้ซอก็มีตัวดักอยู่ข้างหน้านะคะกำลังจะแย่แล้วเพราะวงก็กินด้วยพอดี แล้วตี้ก็มาช่วยพอดีนะคะเราก็เลยจัดการน้องเขาได้ มาเลยโดนไปเลย และความฮามันยังไม่จบแค่นั้น น้องเขายังคงเปิดล่าอยู่เรื่อยๆนะคะเท่ากับว่าเปิดล่าตลอดเวลา ทางอาซอและทีมงานก็เลยพยายามจะไปช่วยเขาบวกจากวงที่เขาล่านะคะ ในเมื่อน้องเขาเล่นสายนี้ใช่ไหมพวกเราเอาด้วยก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะทุลักทุเลเพราะว่าเราไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนนะคะ แต่ครั้งนี้พวกเราได้ที่หนึ่งนะ
California with my toes in the